สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาศูนย์นครราชสีมานะคะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวณัฏฐิตา กกสันเทียค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนิษา เหลืองจันทึกค่ะ
ดิฉันนางสาวธัญสุดา เห็นจงชมค่ะ
ผมนายพัสกร ราชชารีครับ
ดิฉันนางสาวกรรณิกา หล้ายมค่ะ
ดิฉันนางสาวเกศวรา ท้าวดวงดีค่ะ
ดิฉันนางสาววริษา วิศิษฏ์วิทยากรค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมา present งานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับทัศนคติของแรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ต่อการเปิดประชาคมอาเซียนค่ะ กรณีศึกษาเขตอุตสาหกรรมนครราชสีมานะคะ ค่ะสำหรับการเปิดเสรีด้านการค้านะคะ ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานมีฝีมืออย่างเสรีนะคะ ในระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อทุกประเทศอย่างแน่นอนทั้งในแง่บวกและแง่ลบค่ะ และในแง่บวกของ เอ อี ซี นะคะ จะทำให้ตลาดแรงงานมีขนาดใหญ่ ทำให้สถานที่ทำงานมีให้เลือกมากขึ้นค่ะ อีกทั้งค่าแรงนะคะ ที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกด้วยนะคะ และจะเป็นโอกาสให้กับแรงงานเหล่านี้ค่ะ ที่จะได้รับการพัฒนามากขึ้นอีกด้วย ค่ะ สรุปว่าเงินเพิ่ม เรียนรู้เพิ่ม โอกาสเพิ่มนะคะ ค่ะ และนั่นก็เป็นข้อได้เปรียบนะคะของการเปิด เอ อี ซี นะคะ และเมื่อเรามองถึงข้อเสียเปรียบนะคะ ของการเปิดนะคะ ประเด็นแรกก็คือแรงงานก็จะเพิ่มมากขึ้น เกิดการแข่งแย่งแข่งขันกันนะคะ ระหว่างแรงงานนะคะ อีกทั้งด้านภาษานะคะ ที่มีความรู้ไม่เท่าเทียมกันนะคะ และฝีมือค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์ในการทำงานวิจัยของเรานะคะ ก็เพื่อจะศึกษาทัศนคติของแรงงานนะคะ ต่อการเปิดประชาคมอาเซียนเนี้ยค่ะ เพื่อหาผลกระทบเพื่อนำมาสู่วิธีแก้ไขค่ะ และประโยชน์นะคะของงานวิจัยก็เพื่อหาแนวทางการแก้ไขนะคะ แรงงานภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดนครราชสีมานะคะ และเพื่อต่อยอดไปในจังหวัดอื่นๆในอนาคตค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นขอบเขตด้านประชากรและขอบเขตด้านระยะเวลานะคะสำหรับด้านประชากรจะศึกษาเกี่ยวกับแรงงานภาคอุตสาหกรรม ในเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ ซึ่งอยู่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนด้านระยะเวลานะคะ จะอยู่ระหว่างเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมระยะเวลาทั้งสิ้นนะคะ สี่ เดือนค่ะ ต่อไปเป็นแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวเกี่ยวข้องกับทัศนคตินะคะ ทัศนคติความหมายของมันจะมีนักวิจัยให้ความหมายไว้หลากหลาย ซึ่งแตกต่างกันไปนะคะ สรุปได้ว่าทัศนคติเป็นการแสดงออกของความรู้สึกที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นความรู้สึกนึกคิดของบุคคล ที่มีต่อบุคคลสิ่งของ หรือความคิดที่สะท้อนให้เห็นถึงความชอบไม่ชอบ กลัวหรือเกลียดนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นองค์ประกอบของทัศนคติที่สำคัญนะคะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนของสติและเหตุผลค่ะ ส่วนที่สองเป็นส่วนของความรู้สึก และส่วนที่สามเป็นส่วนของพฤติกรรมค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะของทัศนคติที่สำคัญนะคะ มีทั้งหมด สี่ ประการ หนึ่ง ทัศนคติที่เป็นสภาวะก่อนที่พฤติกรรมโต้ตอบต่อเหตุการณ์ค่ะ สอง ทัศนคติที่มีความคงตัวอยู่ในระยะเวลาค่ะ สาม ทัศนคติที่เป็นตัวแปรแฝงนำไปสู่ความสอดคล้องและความรู้สึกนึกคิดค่ะ สี่ ทัศนคติที่มีคุณสมบัติของแรงจูงใจทำให้บุคคลประเมินผลและเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ
แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการรับรู้นะคะ การรับรู้เป็นพื้นฐานการเรียนรู้ที่สำคัญของบุคคลค่ะ เพราะการตอบสนองต่อพฤติกรรมต่างๆ จะขึ้นอยู่กับการรับรู้ค่ะ ดังนั้นการรับรู้หมายถึงการรู้สึกสัมผัสที่ได้รับจากการตีความหมาย เช่น เมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ ได้ยินเสียงดังปั้ง แต่เราไม่สามารถรู้ว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรค่ะ แต่ต่อมามีคนบอกว่ามันคือเสียงยางรถระเบิด แล้วเราก็จะสามารถรู้ค่ะว่าสิ่งนั้นคือเสียงที่เราได้ยินนั้นคือเสียงยางรถระเบิด ซึ่งเราเรียกว่าเราเกิดการรับรู้ค่ะ ซึ่งการรับรู้มี สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การเปิดรับข้อมูลที่เราเลือกสรร เกิดขึ้นเมื่อผู้บริโภคเปิดโอกาสให้กับตนเองได้รับข้อมูลนั้นๆค่ะ สอง การตั้งใจรับข้อมูลที่เราเลือกสรร เกิดจากผู้บริโภคตั้งใจรับรู้สิ่งกระตุ้นนั้นๆค่ะ สาม ความเข้าใจข้อมูลที่ได้รับเลือกสรร และ สี่ การเก็บรักษาข้อมูลค่ะ ต่อไปเป็นองค์ประกอบของการรับรู้จริงของบุคคลนะคะ มีสองประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สิ่งเร้าภายนอกค่ะ หมายถึงสิ่งแวดล้อมภายนอกที่มากระทบต่อตัวเรา สอง สิ่งเร้าภายใน หมายถึงความคิดความสนใจที่มีอยู่ภายในจิตใจของบุคคล เมื่อได้รับการสัมผัสนั้นขึ้นค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัย แบบสอบถามแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกใช้แบบสอบถามแบบแปดคำถามแบบปลายปิดจำนวน หก ข้อ ส่วนที่ สอง และส่วนที่ สาม จะใช้แบบ Likert Scale แบบเกณฑ์การให้คะแนน การเก็บรวบรวมข้อมูลและการประมวลผลข้อมูล ได้แจกแบบสอบถามทั้งหมด สามสิบ ชุด ระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล และเก็บรวบรวมแบบสอบถาม อยู่ในระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อได้แบบสอบถามกลับคืนมาแล้ว จึงได้นำไปประมวลผลข้อมูลต่อไป สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล สถิติสถิติพรรณนา จะใช้ค่าร้อยละค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สถิติอนุมานเพื่อใช้ทดสอบสมมุติฐาน โดยใช้ค่าสถิติ T-test และค่าสถิติ F-test ผลการวิจัยแบ่งเป็น ห้า ส่วน หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง สอง ระดับปัจจัยการรับรู้ สาม ระดับทัศนคติของแรงงานภาคอุตสาหกรรมต่อการเปิดประชาคมอาเซียน สี่ ข้อเสนอแนะ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการทดสอบสมมติฐาน
ระเบียบการวิจัย วิธีการวิจัย งานวิจัยครั้งนี้เป็นงานวิจัยเชิงสำรวจเพื่อการศึกษาทัศนคติแรงงานอุตสาหกรรมต่อการเปิดประชาคมอาเซียน เอ อี ซี เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยคือแบบสอบถามและใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบบังเอิญ สำหรับกรอบแนวคิดนะคะ ตัวแปรต้น ได้แก่เพศ อายุ ระบบการศึกษา อาชีพ รายได้ต่อเดือน สถานภาพ ส่วนตัวแปรตามนะคะ ทัศนคติของแรงงาน ภาคอุตสาหกรรมต่อการเปิดประชาคมอาเซียน เอ อี ซี กรณีศึกษาแบบอุตสาหกรรมสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา แรงงานมีความสำคัญในฐานะเป็นปัจจัยในการผลิตสินค้าและเป็นทุนมนุษย์ สามารถพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้นได้ ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจของประเทศชาติ ซึ่งความหมายของแรงงานเกี่ยวข้องหลากหลายคำ เช่น กำลังคนและกำลังแรงงาน
สรุปนะครับ ด้านการรับรู้เรื่องข่าวสารนะครับ แรงงานภาคอุตสาหกรรมนะครับ มีปัจจัยในการรับรู้ข่าวสารดังนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับ เรื่องการรับรู้การประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆนะครับ เช่น การอบรมหรือการสัมมนานะครับ คิดเป็นค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดศูนย์สาม นะครับ ส่วนค่าเบี่ยงเบนนะครับ คือ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ รองลงมาคือเรื่องได้รับข่าวสารทางออนไลน์นะครับ คิดเป็นค่าเฉลี่ยคือ สามจุดเก้าสาม นะครับ ส่วนค่าเบี่ยงเบนคือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ส่วนการรับรู้ในด้านเรื่องค่าแรงนะครับ มีปัจจัยในการรับรู้ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือ ท่านคิดว่าค่าตอบแทนที่ปรับตามวุฒิการศึกษาเหมาะสมหรือไม่นะครับ ค่าเฉลี่ยคือ สามจุดแปดสาม นะครับ ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ รองลงมาคือเรื่องค่าตอบแทนที่ได้รับมีผลต่อความเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่นะครับ ค่าเฉลี่ยคือ สามจุดเจ็ดเจ็ด ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ส่วนสรุปอันต่อมานะครับ ด้านการรับรู้เรื่องผลกระทบ เฮ้ยผลกระทบ ต่อมานะครับ ด้านการรับรู้เรื่องผลกระทบนะครับ มีปัจจัยในการรับรู้ ตามลำดับดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านคิดว่าภาษาอังกฤษมีผลกระทบต่อแรงงานหรือไม่นะครับค่าเฉลี่ยคิดเป็นนะครับ สี่จุด หกศูนย์ นะครับส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับคือ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ รองลงมานะครับท่านคิดว่าโอกาสที่แรงงาน ต่างชาตินะครับจะเข้ามามีบทบาทมากกว่าแรงงานไทยหรือไม่นะครับ ค่าเฉลี่ยออกมานะครับ คือ สี่จุดสามสาม นะครับส่วนค่าเบี่ยงเบนนะครับคือ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ
ลักษณะการรับรู้จริงนะคะ ลักษณะการรับรู้จริงสามารถแบ่งได้เป็นสามลักษณะค่ะ ลักษณะแรกนะคะ การรับรู้ด้านกายภาพค่ะ คือการรับรู้ที่อาศัยการสัมผัสโดยการรับรู้เกี่ยวกับลักษณะของบุคคลค่ะ เช่น ดำขาว อ้วนผอม ลักษณะที่สองนะคะ คือการรับรู้ด้านพฤติกรรมค่ะ คือการรับรู้เกี่ยวกับลักษณะประจำตัวของบุคคล เช่น เป็นคนนิสัยร่าเริงนะคะ แล้วก็มีความเมตตากรุณาค่ะ ส่วนลักษณะที่สามค่ะ การรับรู้ด้านปฏิสัมพันธ์ค่ะ คือการรับรู้ถึงความสัมพันธ์ของบุคคลค่ะ เช่น ความสัมพันธ์ของเครือญาติค่ะ ประเภทของการรับรู้จริงนะคะ การรับรู้จริงด้านอารมณ์ค่ะ เป็น พฤติกรรมภายในของบุคคลที่ เข้าใจมากค่ะ เข้าใจยากค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นการรับรู้ด้านอารมณ์ค่ะ เป็นพฤติกรรม ภายในของบุคคลที่เข้าใจยากนะคะ ประการที่สองนะคะ เป็นการรับรู้ด้านบุคลิกภาพค่ะ เกี่ยวกับลักษณะและความสามารถของบุคคลค่ะ เช่นการวางตัวที่เหมาะสมนะคะ เป็นคนยิ้มง่าย มีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ เรื่องหน้าตานะคะ แล้วก็ความสวยงามทำให้ผู้คนพบเห็นนะคะ สามารถจดจำได้ค่ะ ส่วนประการที่สามนะคะ คือการรับรู้จริงเรื่องข่าวสารค่ะ ว่าข่าวสารนะคะมีความน่าสนใจ น่าติดตามนะคะ เราสามารถรับรู้ข่าวสารได้จากรายการโทรทัศน์นะคะ วิทยุและสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะ จากแนวทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แรงงานแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ แรงงานที่หนึ่งนะคะ แรงงานที่มี ฝีมือค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นแรงงานกึ่งฝีมือค่ะ ส่วนที่สามนะคะ เป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือค่ะ แรงงานสามารถพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้นได้นะคะ โดยการอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานด้านต่างๆค่ะ